ในช่อง krunan channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะ แล้วก็ New Say Hello หก ของชั้นป .หก หน้าที่ ยี่สิบสอง อีกนะครับ Say Hello หก นะครับ เป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .หก นะครับ ของสำนักพิมพ์ Mac Education นะครับ วันนี้ขอขอบคุณสำนักพิมพ์หน่อยนะครับ ไม่ได้ขอบคุณมาหลายคลิปแล้วนะครับ คุณครูต้องทำนะครับ เรื่องขออนุญาตนะครับนะในการที่จะนำหนังสือนี้มาสอนนะครับนะ ไม่สอนเว้ยสอนว่านะครับ ภาษาใต้พูดอย่างนั้นนะครับ คือต้องทำให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ตามกฎเกณฑ์ของบริษัทเขานะครับ เดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องเอานะครับหน้าที่ แปด นี้นะครับ ไม่ใช่หน้าที่ แปด หน้าที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ หัวข้อใหญ่หัวข้อที่ แปด ก็คือ say the word say the words say แปลว่าพูดแปลว่าบอกแปลว่ากล่าวนะครับ ก็เลยแปลว่าจงพูดคำศัพท์ต่อไปนี้นะครับ listen นะครับ ไม่ใช่ listen นะ อย่าอ่านว่า listen และเสียชื่อเลยนะครับ listen and repeat นะครับ ให้ฟังและอ่านตามนะครับนะครับ มีคลิปนะเพราะฉะนั้นก็ฟังคลิปเลยนะครับ คุณครูเอาคลิปมาแปะไว้ตรงนี้แล้ว
C D Script twelve for Students Book. Activity eight. Say the words. Listen and repeat. Consonant sounds. Bot, bowl, butter, bus, buy, cake, can, carton,
โอ้ย
coffee, cookie, cook.
โอเคครับ อ๋อ ยังมีเสียงดนตรีอยู่ โอเค คุณครูยังไม่ได้แปลให้นักเรียนแปลถูกหรือเปล่าครับ คุณครูไม่ต้องออกเสียงนะนะ เพราะว่าเจ้าของภาษาก็ออกเสียงได้ถูกต้องแล้วนะครับ นี่ก็คือจำนวนนับของเงินนั่นเองนะครับ ก็คือเงินบาทนะครับ นี่อะไรครับ รถบัสหรือรถโดยสารนะครับ ใส่รถบัสไปเลยดีกว่า อันนี้อะไรครับ เค้กนะครับนะ เค้ก ขนมเค้กนะครับ ก็เขียนเค้กเฉยๆก็ได้นะครับ coffee นะครับ coffee กาแฟ Bowl แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้วย แปลว่าชามนะครับนะ bowl buy นะครับ เป็นคำกริยาแปลว่าซื้อนะครับ sell ขาย buy ซื้อนะครับ นักเรียนท่องอย่างนี้เลยนะครับ sell ขาย buy ซื้อ can สามารถนะครับ สามารถคือความสามารถนะครับ ไม่ใช่สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ ไม่เกี่ยวกัน รู้จักสามารถพยัคฆ์อรุณไหมครับ คุกกี้นะครับก็คือขนมชนิดหนึ่งนะครับ คุกกี้นะครับ อย่าคุกเฉยๆนะครับ ถ้าคุกเฉยๆนี่ prison นะครับ คุกเฉยๆนี่ตารางนะครับ prison butter นะครับ แปลว่าเนยนะครับ เนย carton นะครับ carton นี้ก็คือเป็นห่อเป็นกล่องนะครับ carton of milk ก็คือนมหนึ่งกล่องนะครับ เอาเป็นว่าเป็นกล่องก็แล้วกันนะครับ เป็นกล่อง คุกอ่า นี่คุกเฉยๆ ไม่ได้แปลว่าตารางนะครับ ถ้าคุกตารางนี่เขียนอย่างนี้นะครับ prison นะครับ P R I S O N นะครับ prison นะครับ แปลว่าคุกนะครับ แต่คุกอย่างนี้นะครับ อ่านคุกแต่แปลว่าปรุงอาหารนะครับ นะครับ อ่า เดี๋ยวใส่สีให้หน่อยนะครับ ใส่สีตีไข่นะครับนะ นักเรียนอย่างงงนะครับป .หก ใส่สีตีไข่นี่คือเป็นคำพูดคล้องจองนะครับนะ เดี๋ยวงงว่าคุณครูอภินันท์ตีไข่อะไรตรงไหนไม่เกี่ยวไม่ได้ทอดไข่นะครับ โอเคครับ เมื่อจบนะครับบทที่สองเขาก็เรียกว่า things I can do นะครับ สิ่งต่างๆนะครับที่เรียนมานะครับ ต้องทำได้ทั้งหมดนะครับนะห้ามทำไม่ได้นะครับนะ <laughs> นะต้องทำได้นะครับ Now I can นะครับ ตอนนี้ฉันสามารถสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ต้องติ๊กถูกนะครับนะนักเรียนอย่าติ๊กผิดนะถ้าติ๊กผิดนี่คือทำไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งนะครับ Say the names of food นะครับ คือบอกชื่ออาหารได้นะครับ ชื่ออาหารเช่นข้าวผัดว่าไงครับภาษาไทย เอ้ยภาษาอังกฤษ fried rice นะครับ ข้าวผัด ชื่ออาหารอะไรครับ ชื่ออาหารนี่ยากเหมือนกันนะครับ ต้มยำกุ้งก็ทับศัพท์ไปเลยนะครับ ต้มยำกุ้งนะครับ หรือส้มตำนะครับ ก็ทับศัพท์ไปเลย ชื่ออาหารนี่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับนักเรียนนะ โอเค I can answer about the price of things สามารถถามและก็ตอบนะครับ เกี่ยวกับราคาของสินราคาของสิ่งต่างๆ นั่นก็คือราคาของอสิ่งของนะครับนะต่างๆ ถามราคาได้นะครับ How much is it? How much are they? นะครับนะครับ หรือ How much of this hat นะครับ หมวกใบนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ How much นะครับนักเรียนเวลาถามราคานะครับ บอกราคาได้นะครับ It is one thousand บาท ราคาเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งหมื่นนะครับไม่มีนะครับภาษาอังกฤษต้องเป็นสิบพันนะครับ ten thousand นะครับนะคำว่าหมื่นไม่มีภาษาอังกฤษมีคำว่าสิบพันนะครับเหมือนกับคนสมัยก่อนบ้านเรานะครับเวลาไปขอลูกสาวถามว่าตกเท่าไหร่ตกมาสิบหมื่นนะครับความจริงแล้วก็คือหนึ่งแสนนั่นเองแต่คนสมัยโบราณจะเรียกว่าสิบหมื่นนะครับเพราะคนสมัยโบราณนี่เก่งภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษไม่มีคำว่าสองแสนนะครับมีคำว่าสิบหมื่นนะครับเออเออหนึ่งแสนนะครับไม่ใช่สองแสน Choose how many นะครับสามารถที่จะใช้นะครับคำว่า how many how much คำว่า some และคำว่า any นะครับ and และนะครับ quantity quantity แปลว่าปริมาณนะครับ ปริมาณในที่นี้คือจำนวนนะครับนะจำนวนคือจำนวนกี่ชิ้นนั่นเองนะครับเอามาทวนนิดหนึ่งลูก how many ใช้กับอะไรครับใช้นำหน้าคำนามที่นับได้ how much ใช้หน้าคำนามนำหน้าคำนามที่นับไม่ได้ some กับ any ใช้นำหน้าคำนามทั้งนับได้และนับไม่ได้แต่นะครับ some ใช้ในประโยคบอกเล่า any ใช้ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธโอเคนะครับเท่านั้นเอง Talk about places นะครับสามารถที่จะบอกเกี่ยวกับสถานที่ where we buy things นะครับ where ตัวนี้อย่าแปลว่าที่ไหนนะครับแปลว่าที่ซึ่งพวกเราไปซื้อสินค้าต่างๆได้ไปซื้อสิ่งต่างๆได้บอกได้นะครับไปซื้อที่ไหนจะไปซื้อไอติมเนี่ยนะครับไปซื้อที่ร้านขายเสื้อผ้าไม่มีแน่นอนนะครับหรือว่ามีอยู่บ้างก็เอาถังมาวางไว้หน้าร้านเออก็เป็นไปไปได้แต่ก็ต้องไปร้านโดยตรงของเขาเลยดีกว่านะครับนะมีแน่นอน Read advertisement นะครับสามารถอ่านโฆษณาได้เมื่อกี้คุณครูบอกว่าประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามก็เลยอยากจะเสริมให้นิดหนึ่งนะครับเพราะหน้านี้มีมีน้อยนะครับประโยคบอกเล่านะครับภาษาอังกฤษเรียกว่านะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า affirmative sentence นะครับ F นะครับ fir นะครับ mative นะครับนะ sentence ไม่ต้องแล้วนะครับนะ affirmative อ่า sentence ใส่ sentence ด้วยดีกว่านะครับ sentence แปลว่าประโยคนะครับ ประโยคปฏิเสธนะครับ นักเรียนหัดหัดหัดฟังเป็นภาษาอังกฤษไว้ด้วยนะครับเราเรียนภาษาอังกฤษอยู่นะครับตอนนี้ไม่ได้เรียนวิชากฎหมายนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องหัด ฟังเป็นภาษาอังกฤษนะครับประโยคปฏิเสธภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ negative นะครับ อ่าไหนตัว n negative sentence นะครับ แล้วประโยคอะไรครับประโยคคำถาม นะครับ ประโยคคำถามภาษาอังกฤษว่าอย่างไรดีครับ interrogative นะครับ ไม่พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกแล้วคุณครูก็ inter นะครับ rogative sentence นะครับนี่คือเป็นความรู้ที่แถมให้นะลูกนะ นะครับเรียนภาษาอังกฤษต้องหัด ทราบภาษาอังกฤษนะครับประโยคบอกเล่านะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า affirmative sentence นะครับ A F อ่านว่า F นะครับ F I R อ่านว่า fir M A อ่านว่า ma T I V อ่านว่า tive นะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .หก คนที่อ่านไม่ออกพยายามอ่านอย่างนี้นะครับ S E N อ่านว่า ten อ่า sen T E N C อ่านว่า tense นะครับ sentence นะครับต้องออกเสียงให้เพี้ยนๆหน่อยนะครับถึงจะเก่ง นะถ้าออกเสียงไม่เพี้ยนนี่ถือว่าไม่เก่งนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าอ่าน affirmative sentence อ่าอย่างนี้ถือว่าไม่เก่งนะครับเราต้อง affirmative sentence อ่ามันดูแล้วอินเตอร์หน่อยนะครับ ประโยคปฏิเสธก็เหมือนกันนะครับอย่าอ่านว่า negative sentence ต้องอ่านว่า negative sentence อ่า interrogative sentence นะครับโอเคครับวันนี้ก็จบหน้าที่ นะครับยี่สิบสองเจอกันใหม่หน้าที่ยี่สิบสามนะครับขอบใจลูกๆทุกคนที่ ติดตามคุณครูอภินันท์มาจนถึงหน้าที่ยี่สิบสองแล้วแล้วก็ใน นะครับคลิปอื่นๆอีกนะครับในช่องของ krunan channel นี่ตอนนี้มีเจ็ดร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับ นะ คุณครูสอนตั้งแต่ป .สี่ นะครับหนังสือ Incredible English นะครับสี่นะครับ สอนป .ห้า Say Hello ห้าแล้วก็ป .หก นี่ Say Hello หก นะครับแล้วหนังสือม .สาม นะครับ Access สาม แล้วก็ติวเน็ตให้ทั้งป .หก นะครับม .สาม ม .หก ด้วยนะครับม .หก ที่ว่ายากแล้วนะครับคุณครูก็เอามาติวให้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนนะครับบอกต่อกันได้เลยนะครับนะคลิปในคุณในช่อง krunan channel มีเจ็ดร้อยกว่าคลิปนะครับ ตามที่บอก โอเคครับโมจนเพลินก็ไปเรียนหน้าอื่นอีก
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
นะครับ